ถ่ายวิดีโอด้วยนะ ถ่ายวิดีโอด้วยนะถ่ายวิดีโอด้วยนะ เพื่อความสนุกสนาน เออไปดิ อะไรมึงอ่ะต่อตั้ง อะไรมึงอ่ะ เอาเลยนะรอบนี้ละมันแล้วนะกูขายนะ เดี๋ยวเพิ่งเครื่องกูกระตุกอันนึง เดี๋ยว หายแล้ว
โอ้ยพี่ต้องมาตอนไหน
พี่แลกมีดกันหน่อย
อยู่ไหนเอ้ยเอ้ย
แลกมีดกันหน่อยพี่เบิ้ม
ฉันนั้นได้พึ่งเธอ
กดจีกดจีกดจี
เอา
กินอยู่ทุกๆบ่อยฉันคอยเธอทุกวัน
ไหนวะ
ฉันนั้นได้พึ่งเธอ กินอาหารวันใหม่
อยู่ไหนจ้า
ฉันกินไข่แม่
โอ้โหตรงนั้นเต็มเลยว่ะน่าเก็บจัง
เฮ้ยตัวอ้วนตัวอ้วนไอ้เจ้าเอ๋กับตัวอ้วนพอดี
ไล่ไล่ไล่ไอ้
อีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอ้ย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 
ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้เหี้ยมาดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันตามไม่ทันวะกันดอ ไปละใจละเอ้
เอ้ย
ย
ในที่สุดเราก็เจอพี่ไก่
ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ย
ไปตาแตกตาแตก
ด่า
ไปหาพี่เบิ้มเลย
รับมีดรับมีดพวกกูรับมีดรอแล้ว
พี่เบิ้มอยู่ไหนพี่เบิ้มอยู่ไหน พี่เบิ้มอยู่ไหน
กูไอ้เหี้ย กูรับมีดรอแล้ว
มึงเหรอได้ตามกูทัน
รับมีดจนทื่อแล้วไอ้สัส
มึงรู้ได้ไงไอ้สัตว์ อ้ออ้อ
เออ
บ้าแม่ ไม่ขึ้นมาบนไหนวะ
หยุดแม่ขึ้นไม่ได้ตรงนี้ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
โดนไก่โดนเชือด
ไอ้สัตว์
ไก่ถูกลุม
ไก่โดนเชือดอะ
<coughs>
พี่แม็กมันขึ้นยังไงวะ
คนกากเท่านั้นที่ขึ้นไม่ได้
เยี่ยมขึ้นไม่ได้เนี่ย
ขึ้นได้ขึ้นได้ เอ๊ะขึ้นหลายๆคนไม่ดีนะ ขึ้นหลายๆคนไม่ดีไอ้เหี้ยขึ้นยังไงวะไอ้สัตว์เอ้ย ด่า
แม็กขึ้นไงวะ
มัวแต่ขึ้นกันไอ้สัตว์
เนี่ย
มาแล้ว
เอ้ย
ไอ้ ไอ้โดนไอ้โดน ไอ้สัตว์
แม็กขึ้นไงวะ
ไอ้โดนละอีกนัดเดียวอีกนัดเดียวอีกนัดเดียว อีกนัดเดียว
เอ้ยแม็กขึ้นไง
เอ้ยไม่รอดไม่รอด เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูตก
เออ
คนโง่เท่านั้นแหละที่ขึ้นไม่ได้
กูเหงาสองรอบ
แม่อยู่ไอ้สัตว์เนี่ยไล่ไม่ทันกันเหรอ ไอ้ตายตายเอ้ย ดอยสัตว์นี่
กูตกไอ้สัส เออเอาชิบหาย
เอ้ยเหมือนกูเห็นตัวอ้วนแล้วนะเมื่อกี้
เบก
ไอ้
เบกเก้ย
ไล่ตัวอ้วน หัวใจเต้นตุบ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 อะนะคนโดนไล่อะ
10 วิ10วิ10วิโอ้ยโอ้ย เฟกเฟกเฟกดูนี่อ๋อครับผิดครับผิด
นักล่ามาแล้วเบกนักล่ามาแล้ว
มีคนตามหลังมึงอีกเลย
ไอ้
ไอ้เหี้ยเบิร์ดแย่งกู
ไอ้เหี้ยกูเป็นไก่อะเนี่ย
<laughs> มาในสัตว์ไม่เป็นไก่
แม็กเป็นไก่โหดอะ
แม็กขึ้นไงขึ้นไง
มึงอยากเป็นไก่ไหมล่ะบอกกูดิถ้ามึงไม่อยากเป็นไก่เดี๋ยวกูจะฆ่าคนอื่นนะ เดี๋ยวพวกมึงไปนั่งกระโดดกันอยู่ตรงนั้นอีกนะเดี๋ยวไอ้สัตว์
แม็กขึ้นไงวะ
ไอ้เหี้ย
มึงไปฆ่าคนอื่นไป
ไอ้สัตว์กูตก ไอ้กูก็ไล่มึงตายมึง ตาย ตาย มึงตาย มึงตายอยู่ไหน
เหี้ยเก่งนะ เหี้ยเก่ง
มึงตาย มึงตาย ไอ้สัตว์มันหลอกกูไอ้เหี้ยนะ เฮ้ยว่าไปไหนแล้ววะ เจอแล้ว มึง กูไล่ไม่ทันเลยทีนี้กูไล่ เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย ตายมึงไอ้สัตว์เลยทีเดียวนะ นะ
ไอ้เหี้ยกูเป็นไก่สัส